พอเสร็จจากหมูกรอบเสร็จแล้วก็จะมา หมักหมูแดงกัน อันนี้ผมจะหมักใส่ถุงเพื่อที่จะได้แช่ถังน้ำแข็งนะครับเขาจะได้ไม่ต้องแห้งอันนี้เป็น กระเทียม หอมสับ ล้างน้ำก่อน ล้างน้ำ แล้วเราจะไป ดูวิธีครับ บางครั้งบางครั้งอาจจะไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ครับเพราะว่า มันไม่ค่อยสะดวกนะครับ นี่ก็จะใส่รสชาติก็จะเป็นเกลือนะฮะ เกลือ เกลือแล้วก็น้ำตาลนะครับน้ำมันงาลงไปนะ ใส่สีลงไปใช้สีผสมอาหารนะครับใช้สีผสมอาหาร แล้วก็จะมาเขย่า ใช้สีผสมอาหารใส่ รับรองนุ่มครับ หมักไว้หนึ่งคืน นะครับ เริ่มจะแดง น้ำตาล น้ำตาลเกลือนะครับ น้ำตาลเกลือที่ขาดไม่ได้ก็ผักชีนะครับรากผักชีหอมแดงกระเทียม แล้วก็จะใช้น้ำมันพืชหมักไว้ ใส่เข้าไป อาจจะไม่ ละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าทำขายทำกินได้ ยังไงไม่เข้าใจก็ เม้นมาถามแล้วก็โทรมาถามได้ครับ คุยกันได้ครับผม นี่ครับ สามกิโลสำหรับพรุ่งนี้ เราก็จะหมักไว้อย่างนี้ก่อนแล้วก็พอสักทุ่มหนึ่งแล้วก็จะเก็บเข้าถังน้ำแข็ง อย่างนี้นะ นี่ก็จะเป็น ขาหมู ล้างน้ำครับทุกอย่างต้องล้างน้ำให้เรียบร้อย เดี๋ยววันหน้าจะพาทำ น่องไก่อบเต้าเจี้ยว อีก เมนูหนึ่งที่ขายดีนะครับที่ร้าน นี่เป็นขาหมูหล่อฮังก๊วย เดี๋ยวจะทำการ ทอด มาแล้วใบใหญ่ๆกระทะไม่ดำทำกับข้าวไม่อร่อย กระทะ เสร็จ ขาหมู ลงมา ทอด มันเป็นอะไรที่ยุ่งยากครับถ้าสูตรเชฟศร แต่รับรอง ทานอร่อยแน่นอนครับ ตีนตีน ใส่เข้าไป เข้าไป สวยงามครับ นะ สวยงามแล้วเราก็จะทำการปิด ปิดฝาครับปิดฝา เดี๋ยวมันจะกระเด็นกระดอน กระเด็นกระดอนว่าสัน เราจะมาทำทางฝ่ายนี้ต่อ อันนี้เราก็จะหมักไว้แบบนี้ นอนแล้ว
ฮะ
นอนแล้ววะ
ไม่ได้นอน
จะหลับสักหน่อยไม่ได้หลับ กำลังเซิร์ฟ
ว่าจะงีบเหมือนกันก็ไม่ได้งีบ
ตาจะปิดจะปิดนอนเซิร์ฟไอ้เที่ยงอยากกิน เค เอฟ ซี มันพูดสะดุ้งตื่นขึ้นมา ไป
หลับไม่ได้เดี๋ยวมันแล้วก็เลยไม่นอนอ่ะ
ตื่นมาปวดหัว
มันมันทำให้ตะลึงตะลึงอยากนอนด้วย
เศษของมันเราก็เอามานะครับพี่น้อง ทำกับข้าวพนักงาน ข้าวให้เด็กๆกิน
มันไม่มีตลาดนัดนี่หว่า
ตลาดนัดนะวันนี้ ไปอยู่ว่าจะไปเอาปลามาทิ้งไว้กินอยู่ ปลามันขายจานห้าสิบบาทนั่นนะ
นะไม่แพงนะ
ปลาถูกสดสดถูกๆเลย
ไม่ไม่พูดถึงมันไม่แพง
เออ สดสดถูกๆด้วยจานห้าสิบอู้จานหนึ่งมาแบ่งทำกินสองมื้อ ต้ม
เมื่อเช้าทำอะไรให้น้องมิกนอก
ให้พนักงาน ครับผมเดี๋ยวหมูกรอบเราก็จะ หมักไว้อย่างนี้นะครับปล่อยหมักไว้อย่างนี้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับให้น้ำส้มแล้วก็น้ำเกลืออะไรเข้าไหลเข้า ในหนังนะฮะจะได้มีรสชาติแล้วก็มีความกรอบ ครับครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็จะพลิกขึ้นมาเก็บ แล้วก็จะเอาเครื่อง ยาจีนโรยข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะ โรยข้างหน้าแล้วเราก็จะใช้วิธีการอบตอนเช้านะครับหมักไว้หนึ่งคืนเหมือนกัน ครับ แล้วก็จะลุยเป็ดต่อแล้วน้องเป็ดรออยู่ น้องเป็ดรออยู่เยอะแยะเลยเดี๋ยวจะลุยเป็ดต่อ ครับยังไงติดตามนะครับติดตามกดติดตามด้วยให้กำลังใจกันนะครับ กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนครับผม สวัสดีครับ